Final round งานแข่ง บัดดี้ไฟท์โอเวอร์ไดร์ฟ 2.0 รำได้เต็มที่นะคะ เป็น mirror match นะ ไรเทกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า
Deck เดียวกัน
Mirror mirror
เกมดีเกมดี เอาลูกเต่ามาหน่อย
ลูกเต๋านะครับลูกเต๋านะครับ
ลูกเต่าครับ ลูกเต่าครับ ลูก
โอ้ย ยังบิดอะยังบิดอะ <laughs> ได้
มาก่อนเริ่ม
อุ้ยตกใจเมื่อกี้ก็บอก20
โอ้ อ่า เป็นน้ำมือ
เฮ้ยโอ้ดี
ไม่ต้องคิด
ไม่คิดเลยเหรอ
อืม
โหเอ๊ะ
เอาเลย
อืม
ตัด
เอาเล่นนะ
ได้เลยได้เลย
ชัวร์ ปรับโอ้โห ตลกแท้ ไม่แลก เฮ้ยไม่ลืมเล่น AP เยอะจัด เดี๋ยวรอ
อืม
โหสตาร์สองใบเฉย
อืม
ก็เทคเลย
ผมเลย
อืม
มาวัดกันที่เกม3นี่แหละ
เฮ้ย ใครไม่รู้ผมอาจจะแพ้2-0ก็ได้ หรือ2-1
หรือกูจะตาย <laughs> หรือกูจะตายเลย
ไปดู โอ้ย การ์ดเหมือนจะน่ารัก มันไม่ค่อยน่ารักอะไร สี่
ผมอะไรแปลว่าดำ
นี่
อ่านได้แหละ รู้สึกดีป่ะ
โอเค not bad
อ่า
ชัดจัว โอ้ไม่มีอะไรเล่นแล้วเปิดเกต
อย่านานอย่านาน ยาว
แน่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 แหละแน่แน่ เฮ้ยแป๊บแป๊บ
ๆเรื่องไหนอ่ะ อ่า
อืม
ได้เลย
เรื่องไหนวะ เด็กนี้กองไปเร็วจัง
นั่นดิแป๊บแป๊บครึ่งเกาะครึ่งเด็กแล้ว
จริง หาเรื่องเด็กเอาตายเนี่ย
เอาดิ ก็ไม่ขาดนะ
ไม่อะไรอะได้ไงอะ โอ้แป๊บ ซันเบเลฟ ไม่มีอะไรจะเล่นจริงเหรอวะ ตลกอะหมดแล้วเหรอ เอาจริงเลย แบบนะ โอเค แบทเทิล
อ้าว
ผู้ใด ทิ้งใครดี ทิ้งนี่
นับเลยดีกว่า ใจก่อนนะ
เอาเลย
ได้เบอร์โนวาเพิ่ม เฮียแล้ว
เอ้ย เบิร์นกับคาตานะ
อันนี้เฮีย อ้าวแป๊บนึงนะ ครึ่งกองเองเลย ครึ่งกองเองเลย
อะไร
4 5 6พิเซเลีย 7แจ็ค 8 9 10 12 13เอาดิ
7 8 9 10 ชุบ
บันฟ้าปะ
อืม
อ๋อเอาเลยน่าจะลงกลาง
ชาร์จ ไปเลย
นับ เอ้ยไม่13ไม่เห็นนะแล้ว
อันนี้หนึ่ง อืม
อ๋อเอางี้มีแมตาป่ะถ้ามียอม
มี
โซ่มาเลย เกมสองเล่นก่อน
เข็มการ์ดคนเริ่มก่อน
ไร้สาระชิบหาย รู้ว่าเมื่อกี้มูหาเลย
หาอะไร
หาโล
ลดไอ้ที่ยกเลิกกันนะหนึ่งไอ้ที่มันจะลดเหลือหนึ่งกันนะ
หาโล นั่นแหละแค่นั้นเลยไปยังมือหาโล
ไม่สงสัยผมต้องหาบ้างวะ
ไม่มีหรอ
ไม่
ที่บ้านเหมือนจะเหลือเอาละ
อะ
ไปค่อยๆคุยค่อยคุย จากคลิปแข่งกันไปเลยเนาะคลิปขายของไปแล้ว
อันนี้คลิปดิวขายของมาเนี่ย
นั่นดี
6 7โอ้ไปไป
ทั้งมือเลยเหรอ
ไป
งั้นตัวท้ายตัวรอแล้วกัน
การรั่ว น่าไปต่อแต่เดี๋ยวไม่รอด
อืม แล้วมึงจะชาร์จทำไมแล้วมึงจะ
อ๋อ
จัดครับ มีคนผิดพลาดครับ
ชินอะชินกับแบบอันนี้
เขาเลิกเปลี่ยนมือทั้งมือครับแต่เขาเผลอสับไปแล้วต้องทำไงครับอันนี้ร้านต้องจัดการครับผมไม่รู้ครับ
อ๋อหมายถึงปกติมันจะไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ร้านแล้วก็ร้านคือให้เปลี่ยนแบบ
มันเปลี่ยนแบรนด์
นั่นแหละครับ คือให้เริ่มตัวใหม่เลยไหมพี่งั้น
เออเออโซจูใหม่ก็ได้
อ่า
พี่สับให้
อ่า แล้วก็โดนอะไรไม่โดนอะไรใช่ไหมครับ
sorry sorry sorry
อ่ะ
ลืมนะปกติแบบ
ถือว่าเป็น first draw ใหม่ อ่ะโจใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่
ได้
อ๋อไม่ต้องดิก็คือ
ก็
อ๋อถือว่าเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
โอเค เล่นต่อเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเลย
อ่า เขินเลยไหม
เว้ยชินไงปกติมันพอมันเล่นสามอะแล้วมันแบบมันเปลี่ยนทั้งมือ
อ่า
เอ้ยมันเปลี่ยนทั้งมือแล้วมันก็สับ นี่มันลืมมันเก็บใต้ใบ เฮ้ย
เปิดมา6 world
โอเคโอเคหกเวิล
รู้สึกไงไม่ดี
ไม่ดี
อยากโดนปะ
โอ้โห พอเหอะ
บัดดี้คอ
ครับโอ้โห
นี่ไง ชาร์จเองผมเลย
อ่า
เข้มข้นพอเอ้ยไม่ ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อบัตเล่นได้ อืม เพื่อโจโอได้ไม่เจอ
เท่าไหร่กี่เวิล
ตอนนี้เหรอ อ่า
เจ็ดปะ
ใช่ เจ็ดแล้วเก้าคีย์แล้วเก้าคีย์รออยู่
อืมอืมอืมสองเลือดสองเลือดเลย การเริ่มก่อนอ่ะ
ใช้การ์ดแค่สองใบ ใช่ปะ ได้7 world เก่งว่ะ
แค่ขุดมาก็เกือบตายแล้ว
นั่นดิ Storm Spirit
อ่า
โอ้โห ตัวใหญ่จังอะ
อะไรอ่ะ
ไอเทมกูใหญ่จังอะ
โอ้โห
ใหญ่ปะ
ใหญ่มาก
อ่า ดูเกต
เออฮะ โอ้ว่าแล้วทำไมทิ้ง
อืม
ก็ว่าแล้วทำไมทิ้งไปกับสตอม ดูเกตนี่มีอีกใบ
อ่า
อืมเอาเลย
โอ้ อาถ สัสกีก่อน
โอเค ดูดใคร อุ้ย ดูดอะไรมาวะเนี่ย
ของดี
อ่าเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้ถม
อ๋อเมื่อกี้ถมใครไป
ควายเป็นดราก้อนฮีโร่สี่
โอเค อ่าฮะ
เอางี้มีรายการปะ
ไม่มีดิ
ฮะ
มีชุบเปล่า
ฮะ
มีขุดปะ เอ้ย
ยังไม่ได้ใช้
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มีแม่งทุกอย่างเลย
ฮะ
มีทุกอย่างเลย
เราอยากให้เล่นให้ผู้ชมรู้เรื่องมากเลยเฮ้ยอยากรีบ
เฉยๆอะได้หมดอะ เราเดี๋ยวมันก็ได้วันที่เกมสามมาดูทรงอะ ว่า
เอาไง
เท่าไหร่
ฮะ
ถึงนะ
ให้เอางี้ไม่หยิบนี่ก็ได้
เก็บเลิกเลิกเลิก เลิกเลิกเลิกขุดมา
ฮะ
ขุดมาเนี่ย มีชุบปะ
หยิบไอเนี่ยแล้วขุดมาตีเลยอ่ะเกินอ่ะ
เออพอเลิกครับเลิก
เออเกมใหม่เหอะ
เลิกเลิกเสียเวลา เสียเวลาเลิก
<laughs> เกมแล้วไรสาระโคตร
โคตรโคตรเลย
โคตรเลยนะ ฮะ
มันออกกล้องไม่ได้พูดได้ไงอ่ะ
เราติดแดง
เออ
ดีใจนะ
ได้
ทุกคนเขาช้าหรือเราเร็วเกินวะ
กี่ทีวะ
นั่นฮะกี่ทีแล้ววะ10เอง
กี่ที โอ้สองเกมครับเกม30 นาที
ไม่เกม3ไม่ถึง2 นาทีโชว์รวบ
ไม่เราเล่นแบบมิตรภาพปะเลิกคนละหมัดปะ
ฮะ
เราลำไปก่อนปะค่อยเล่นปะ
ฮะ
ค่อยๆลำปะแบบว่า ไม่ต้องต่อยคนละหมัดตายอ่ะ
จะดีใจปะ ขอให้การติด
เอาโอ้ดูพูดดิ
ฮะ
ดูพูดดิ
เอาไม่ใช่เหรอ
ก็อาจจะ เอาเลยเอาเลย
2 ครั้ง
ได้ โอ้โห
อีกรอบหนึ่ง
ยอดเลขศูนย์หายไปไหนอะข้างหลังอะโอ้โห ได้ไงอะ
เฮ้ยนี่ให้แก้ตัวแล้วอันนี้ให้แก้ตัวยัง
ได้ไงอะไม่ออกสิออกเกิน โอ้เลิกเลิกเลิกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลิกไง
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ให้แก้ตัวยัง
เออได้ไงอ่ะมันออกเลขเดิมได้ไงอ่ะ
เก่งเนาะ
โห โคตรล็อกเลยอ่ะล็อกผิดเลขไปหน่อย
ไม่หน่อยอ่ะ
แม่งต่อสองทีได้ไงก่อน แป๊บ
โอ้ยเฮียมือ
โอเคกลับ
อย่าเคยดินะอย่าเคยดินะ
เกม เอออันนี้ไม่มีผิดพลาดแล้วไม่มีพลาดละ พวกเรามีครั้งแรกเสมอไหม
เล่นเลยนะ
เออ
อื
รอดปะวะ
ดูเกตก่อนเลย
เอาเลย
โอ้ ดีอยู่ดีอยู่
ถ้าไรเทมีเคลือบติดตัวจะเก่งมาก
ฮะไปไหนวะ
ไม่หมายถึงว่าแบบพวกฟงพวกเฟมีเคลือบนะเก่งมาก อุ๊ยการตก
อืมไม่ แป๊บนึงนะ อืม เอาไอ้นี่ออกไปก่อน ทำ world ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน
อะไรอะ
เผื่องงว่ามันเอ้ย ตัดก่อนตัดก่อน โอเค
อ่าฮะ
ดำมันอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
เลเจนด์
มีไม่มีวิธีเอาออกกันเหรอ
ฮะ
ไม่มีวิธีอื่นเอาออกเหรอ
ถ้ามีกูจะบ่นนะ
ไม่แต่ว่าทำไมลงเอเดนวะ ไม่น่าใช่สไตล์เขา
ผมเลย
โอเค ไม่ถมก็ถึงมั้ยเนี่ย อ่ะ
ถึงอยู่แล้ว อ่า
ใบเดียวก็ถึง
นี่แล้วกัน
อือฮึ รอดว่ะ
เผื่อจะรวยเอ้ยจะถึงหรอ
เอ้ยเผื่อจะรวยเลยเหรอ
เมจิกเลเจนด์สตาร์โอเคครบ
ครบอยู่แล้วนี่ใช่ไหมมันแค่ใบเดียวมันก็ครบแล้ว
ไม่ถ้ามันได้ซันเบย์มันก็รวยไง
อ่าแน่นอน ไอตอนจั่วไม้ตายก็ใบขวาจากชุบ
เอาอีกแล้ว
บอลฟ้า
เอาอีกแล้ว
อะไร
ไอเทมกูใหญ่อีกแล้ว
เอ้ย อีกแล้วเหรอ
ดูเกตดูเกต
อ่า เนี่ยเดี๋ยวหาได้เทมใบเล็กละ
ไม่เจอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันต้องเล่นระวังแล้ว อ๋อไม่ ถ้าเล่นระวังหยิบแบบนี้ อืม เออเดี๋ยวใช่หรอ
ทิ้งใครไปนี่
ไม่เอาเนี่ยไปหามอนก่อน
โอเค เปิดห้ามา super hyper โอ้โห
แจ็คพอต
แม่งเปิดห้ามาสุดยอดจริง เจองี้มีเบลอ
หืม
เจองี้มีเบลอ
ถ้ามีเฟรมมันจะขนาดไหนวะนะ
ใช่รวยมาก
อืม ชิบหายหรือเอาของออก ยากนิดนิด สวยเลยเฮียกูลืมเอาของออก อ้า ของเผื่อของไว้แก้เผื่อ first turn ไม่ได้ หนึ่งสองสาม ตัวใหญ่ก่อน
โอ้ยเอาอีกแล้ว ตัวเล็กไปไหนอะ ตัวเล็กไปไหนไอเทมอ่ะ
ลืมเอาอย่าพูดเขิน
ใส่สองใบนี่ เท่าไหร่อ่ะ
1 2 3
สี่
กว่าจะมา
โอ้โห เขาหาใบอยู่นี่นี้อยู่
ผม
ผม
ตัวเองออก
อืม
ตัดเลย จดเต็ม
ตัวสอง
เดี๋ยวอะไรยังไม่กดวะ
เห็นกองนี้แล้วอยากเล่นเคออสเลย
มีรีกองเว้ย
ก็ใช่
เรา voice ได้
ขุดโอเค
แบทเทิล
อืมฮึ
ถุยควาถุยบัตออก
อืม
จ่ายปะวะ
จ่าย
จ่าย กูเล่นกูโง่อีกแล้วนะไอ้เหี้ย โอเวอร์เทิร์น
จะมาเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเป็นล้านโอ้โห
เอาหนึ่งนะ6 7 8 9 10 11
11
มีอะไรกันปะ
อยู่สาม
สามศพ
โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้